โอ้ยอยู่หลังเกิดนู่นนะสไนอ่ะ
ที่ผมใส่เลขที่สิบเก้าเลขที่สิบเก้า
สิบด้วยสิบ
ไม่ใช่ตรงพี่แดงแดงส้มๆไอ้
สิบเจ็ดด้วย
เอ้ยบ้านดำมีนะกำแพงบ้านดำเข้าบ้านแดง
ใครวิ่งมาแถวกระดาษแล้ว
เฮ้ยมันอ้อมพี่ว่ะอยู่เฮ้ยบ้านแดงสามสองตัวว่ะ
ผมเห็นผมเห็นอยู่พี่
แดงหนึ่งมีไหมพี่
เดี๋ยวผมดูให้ผมได้
แดงสองมีเหลืออีกตัวหนึ่งอ่ะ
แดงหนึ่งแดงหนึ่ง
ในจอมันต้องยิงนะถ้าเจอคนอ่ะ
เห็นแล้วพี่
โอเคป่ะในจอมันต้องยิงนะเจอคนอ่ะ
สวยสวย
โอเคนะโอเคนะโอเค
ไอ้ไอ้ขยับมากระดาษตรงแทงตรงแทงน้ำมีอีกป่ะ
ตรงไหนพี่
แทงน้ำแทงน้ำตรงหลังบ้านแดงสอง
แทงน้ำเหลืออีกตัวนึงพี่
อ่าอยู่บ้านแดงสองสองตัวตอนเนี้ย
เอ็กระวังหลังนะ
เฮ้ยตรง ตายหนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่ง
ตายตายสวยครับพี่
พี่ผมรุนสามรอบแล้วอ่ะ
อ๋อ
ผมเห็นแวบๆอยู่ตรงรั้ว
แดงแดงสอง
เห็นเห็นตรงรั้วตุ๊กส้มว่ะพี่ไม่รู้ว่ามันจะขึ้นมาชาร์จหลังกระดาษไหมเนี่ย
แดงสองแดงสอง
ดูไว้ดูไว้
แดงสองข้างบ้านมี
ในจอในจอไปช่วยเพื่อนดีกว่าในเมือง
แตกมั้งอ่ะเอาไม่แตก
ไม่ตายไม่ตาย
แตกอีกแล้ว ผมยิงไม่ทันด้วยทีแล้วดิ
หัวเขาสามมันเบาจังวะ
เฮ้ยหน้าบ้านหน้าบ้านมาแล้วหน้าบ้าน
อุ้ยไม่แตกสองนัด แดงสองข้างข้าง
เดี๋ยวไปเปลี่ยนไปเปลี่ยนแม็กตรงนั้นอีกแล้ว
แดงสองอยู่ตรงลานจอดรถตัวหนึ่ง อยู่ในบ้านตัวหนึ่งออกมา
แดงสองตัวบ้านแล้วพี่
ไปในโพสต์ไม่ง่ายดิ
ตายหนึ่งตายหนึ่ง
มันก็วิ่งเข้ามาชาร์จเลยในโพสต์อ่ะ
เฮ้ยยิงดิ
ในโพสเหรอ
ในโพสต์ง่ายดี
ใครมาจากรั้วรั้วยิงดิ ยิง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 ต้นต้นไม้เนี่ย
ไปในโพสต์ในโพสต์เนี่ยมันชาร์จ
ยิงยิงโหตรงรั้วตรงว่าแดงหนึ่งอะเข้ามายิงยิงยิง เออสวย
ตายหมด
หมดเลยพี่
หมดยังหมดแล้วหมดแล้ว
เฮ้ยหนึ่งนัดดับโดนยิงตรงไหน
สีขาวนี้มันหันไปทางพี่อ่ะใครใช้สไน
มาของฉันพี่มาของฉันพี่
หนึ่งนัดดับไม่มีทีเอสหรอไม่มีไมค์เหรอวะมีเงียบไหมวะ
ไม่คุยกับเขาอ่ะ
สื่อสารไม่รู้เรื่องเลยทีเนี้ย
หน้าต่างพี่
มันเข้าไม่ได้
พี่ ไอ้
อ๋อเขาอยู่เดิน
บ้านบ้านสองคนยัง
แตกแตกบ้านของฉันแตก
สวยสวย
ไหนคนนึงนะจอดรถมาจอดรถพี่
เราจอดรถอ่ะ
มาจอดรถมาจอดรถข้างหลังไม่มีคนเกิดเลยกูยิงเลยยันเป็ด
ร้านจอดรถตรงร้าน
เห็นร้านจอดรถแล้ว
ไม่มีปืนจะลงเลยเนี่ยต้องสไนลงแล้วจอดรถไปทางบ้านของ
ไม่แตกไม่แตก
ตัวเปล่าตัวเปล่าตัวเปล่า
ไอ้ร้านร้านจอดรถมีใช่ไหม
นี่ไง
อ๋อพี่เห็นแล้วพี่เห็นแล้ว
ตรงหลัง
รอมันโดดเข้ามา
ร้านจอดรถนะ
ภายในจอพี่ในจอพี่ในอ้อมมี
เอ ซี รอมันโดดเข้ามานะ โดดมาแล้วโดดออกไปยิงมันอะ ไอ้ดูดูหลังไว้พี่ก็ได้เดี๋ยวพี่ดูฝั่งเอง
โอเคพี่
ตีผมใส่เลขสอง
มาแล้วโดดมาแล้ว
ลงมาแล้ว
ไม่ตายว่ะ
ตรงไหนพี่ตรงไหนนะฮะ
ไอ้ตรงร้านจอดรถอ่ะ
ผมยังไม่เห็นเลยพี่ส่องไม่ได้
ลานจอดรถตรงไหนวะพี่
ร้านจอดรถหลังไอ้เนี่ยตรงตรง
หลังหลังตึกพุ่มอ่ะ ทางวิ่งไปบ้านสองแค่ลานนะ
อ้อมยิงได้ไหมอ้อมอ้อมไปตรง อ้อมไปตรงโพสตรงโพสอ่ะตรงธนาคารแล้วยิงได้นะ
ผมอยู่ไฟสเตย์
ให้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 ผมอ้อมเหรอตอนนี้ผมอยู่บนกระดาษนะ
วันนี้แจกของ
ไม่ไม่ใครก็ได้อ้อมไปที
เสีย
เดี๋ยวเดี๋ยวอ้อม
พี่เจพี่เจตีนเขาตัวเปล่าไอ้ตัวปิวอ่ะต่อยมาหน่อยดีเนี่ย
ตรงไหนนะ
ตรงเนี้ยตรงเนี้ยเดี๋ยว บ้านแดงสามอ่ะตีนเขาบ้านแดงสามอ่ะ
พี่เล่นกลนะดิ
ใครมีสไนด์ต่อยให้หน่อยดีเนี่ย
ตรงไหน อยู่ไหนอยู่ไหน
เฮ้ยไฟแดงไฟแดง
เนี่ยแดงแดงแดงสามอ่ะตีนเขาแดงสามอ่ะ
โอ้ผมเล็งไม่ได้ผมอยู่บนกระดาษ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ตีนเขาแดงสาม
ไฟไฟแดงเหรอพี่
เออไฟแดงไฟแดงมากเลย
โอ้เจอแล้วเจอแล้ว
ไอ้ร้านจอดรถวิ่งถอยแล้ว
ไม่ตายว่ะเฮ้ย
โอ้โหเจอแล้ว
แตก
เยี่ยม
ร้านจอดรถมันเข่ายิงได้ไหม
ไปข้างกระดาษที่ใครอ่ะ
อยู่ตรงไหนไม่เห็นลานจอดรถวะพี่อยู่ตรงกำแพงเหรอ
กำแพงขาวปะ
อุ้ย เอ็ม หนึ่ง มาแล้วก็เข่าสามจี
ไม่ใช่
โอ้แม่งเกิดสองตัวพี่ กลางขึ้นสามที
ไอ้เหี้ยไฟแดงว่ะ
ตายตาย
ไอตัวใครอยู่ผมบนกระดาษดูข้างหลังให้หน่อยนะ
เลยพี่ตาย
ใครอยู่ผมบนกระดาษดูข้างหลังให้หน่อยนะ
ยิงเกือบ
เซิร์ฟอะไรอ่ะเซิร์ฟอะไรครับ
เฮ้ยเก้าเก้าเหลืองข้างบนเหลือง เอ็ม หนึ่งมา
ใครใครตายลานจอดรถอ่ะ
มันมันเปล่า
อพยพเลย
ไม่ไม่ตัวชื่ออะไร ที่ยิงอ่ะที่โดน
บ้านบ้านตรงข้ามของชั้นดิสได้ไหมน่ะ
พเนจรพเนจร
ตายแล้วนะ
แล้วตายแล้วโดน
เอ้ยใครยืนอยู่ของผมนั้นผมเอา เอส พี สกิดหัวแตกนะอ่าอ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวผมดอกให้ผมไม่รู้
ฮัลโหลครับ บ้านตรงข้ามของฉัน ดิสได้ปะ
เฮ้ย เอ็ม หนึ่งใครวะ
แดงมากเลย
เอ็ม หนึ่งผม
อ๋อ
สองชั้นมีคนไหม
เนี่ยพี่อยู่ตรงพี่อยู่ตรง เอ็ม หนึ่งเองเนี่ย
มาเหลืองมาเหลืองมาพี่
ตีนเขาสามจีนั่นไงเห็นละ
เฮ้ยเห็นแล้วเลยสองตัวสองตัวพี่สองตัว
เฮ้ยพี่พี่ยืม เอ็ม หนึ่งใช้ก่อนนะ
เฮ้ยมามาเกิดซ้อนเกิดซ้อน
เสียฟอร์มเลย
สามจีเกิดซ้อนนะ คนที่กำลังโดนไล่อะ
ตีหน่อยตีหน่อย ยิง
ไอ้เจ้าแม็ก เอ็ม หนึ่งอยู่ไหนวะ
โอ้ยสองหลังตัวเลย
อะไรเก้าเก้าวะนะ
ผมแตกผมแตกผมแตกบนบน
แตกออก
เอ็ม หนึ่งไม่ตายว่ะ
สวนผมว่าบนเขายิงสวนผมมาเนี่ย
บนเขา
แตก
จุดที่ผมอยู่อ่ะจุดที่ผมแตกอ่ะ
เออพี่ยิง AW ให้เองอยู่มันไม่ตายว่ะ
แต่นี่มันตั้งมันเกินแล้วมันจะดีแล้วนะพี่เร็ว
ตรงหินนะพี่แม่งตามมัน
เออพี่เห็นแล้วมันมีสองตัว
ดินบอกนะ
บนกระดาษยิงได้ยิงไม่ถึงที่เฉียดหัวไหน
อยู่แล้วอยู่นิ่งแล้วมามาเลยยืนนิ่งแล้ว
โอ้ยยิงไม่ได้หินบังเลยว่ะ เฮ้ยมันโดนชาร์จจากทางขวาเพื่อมายิง
ฮัลโหลฮัลโหล
ผมเจอแล้วตัว AW
ตรงโพสตรงโพสกำแพง
พอดีพอดีไปไม่มา
อันนี้นะ
เฮ้ย AW พี่แม่ง AW
เพื่อแตกแล้วอ่ะนะดับ
มัน AW ไง
ตรงหิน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 ไปยิงมันก็ได้ผมเกิด
หน้า
เฮ้ยตรงนี้แดงอะไรวะ
ไอ้บนกระลาดระวังนะมันอยู่ตรงจุดบักตรงที่มันขึ้นหลัง market ใหญ่ได้ที่มันเป็นป่าตรงหลัง market อ่ะ
เฮ้ยมันมันไปหินแล้วมันไปหินแล้วไปเก็บของเพื่อนแล้ว
เฮ้ยหลังปั๊มมีคนปะ
ตายตายตาย
สวยสวยมีเกิดไหมตัวนึงโคตรเท่เห็นป่ะ
เต็มเลยอ่ะ
เฮ้ยพี่มันยิงสวนผมอยู่ตอนเนี้ย
เหลือตัวเหลือ
เฮ้ย
สองเหลือสอง
หลังปั๊มมีคนเปล่า
เอ ดับเบิลยู ตายแล้ว
หลังปั๊มมีคนเปล่า
ตัวชื่อน้องเพชรตายแล้วนะ
ฟังดิฟังดิถามว่าหลังหลังมีคนเปล่า
ผมไม่รู้อ่ะผมอยู่บนกระดาษเดี๋ยวเดี๋ยวลองส่องให้ดู
ผมไม่ได้มีอ้อมมีให้
เฮ้ยไอ้ใครอยู่บนกระดาษมาเก็บของอะตรงนี้เนี่ย
โอเคพี่
พี่พี่ขอเป่าหน่อยนะ
โอเคครับตามไปพี่
ซอมบี้
ไอ้รถ เอ็ม หนึ่งเองอยู่ตรงพี่นะพี่เก็บมาแต่ เอ็ม หนึ่งนะ
ลงเลย
ไปเรื่อยซอมบี้ไล่
แตกแตกหลังกระลาดแตกหนึ่งนะ
ชุดเขียวอ่ะ
เอ็ม เอ็ม หนึ่งเองอยู่ตรงพี่นะว่า
ตาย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 หมดเหลือหินเหลือตัวหินเหลือตัวหินตัวเดียว
ฮัลโหลฮัลโหลไปหลังครบนึงนะให้ครบหน่อยครบหน่อย
เหลือตรงหินตัวเดียว
ไอ้ไม้ช่วยผมกระลาดหน่อยผมเหลือตัวเดียว
เดี๋ยวขึ้นไปช่วยบนเขาอ่ะ บนเขาเหลือกี่ตัว
ตัวเดียวตัวเดียว
ระวังระวัง ระวังเขาว่าระวัง
มัน protect อยู่ protect อยู่ protect นานจริงว่าเย็ดแม่
ฮัลโหลกำลังเล่นขนาดครบหน่อย
สวยละ
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล ผมมาร์คมันโอเปร่าไม่ได้หลาครบนะครับ
อยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหน
เฮ้ยนะเฮ้ยนะ
แตกแตก
ตาย
สวยสวย
เฮ้ยดับเหลือตัวนึงเหลือตัวนึงยังไม่ตาย
เหลือตัว
นอนอแฝงแล้ว
เฮ้ยดับแตกเฮ้ยดับแตก
ไอ้ดับแตกใช่ไหมพี่
แตกแล้วแตกแล้ว
เยี่ยม
แตกหมด
เดี๋ยวเก็บของลงไปให้
โอเคโอเค
แดงไว้อยู่ข้างบ้านแดงสองแดงแดงแล้วเนี่ย
มาได้สองแดง เคลียร์เช็คคนเช็คคน
ไม่มีพี่ไม่มีไม่มีของไม่มี
ไม่มีเหรอ
เฮ้ยของพี่แดงแป๊ดเลย
ผีเปล่าพี่ผีเปล่า
โอ้เขียวเขียว เฮ้ยที่เหลือเองเอาไปเลยเก็บเอดับกับแม็กมาพี่หน่อย
เดี๋ยวผมวิ่งไปเก็บศพในบ้านแดงสอง
เหลืองเหลือง
จุดเกิดผมมันเกิดแล้ว
ตรงไหนตรงไหน
จุดเกิดหลังหัวจูเลยมันเกิดเลย
พี่กระลาด
หลังไหนวะ
มาช่วยหน่อยเด็
ผมวิ่งไปวิ่งไปแบบ
รู้สึกผมเก็บไม่ได้แล้วอ่ะพี่
ทำไมอ่ะ
ตัวหนักมี AW อีกกระบอก
เอาอยู่หน้าผมอ่ะรอยิงผมหน่อยนะรอยิง
ครบหน่อยครบหน่อยไม่มีทำไม
ยิงตายในพวก
ไม่มีคนไม่มีคนครบนะครับ
เฮ้ยเดี๋ยวพี่วิ่งขึ้นไปเก็บเองครบพี่ด้วยงั้นอ่ะพี่มี เอ็ม หนึ่ง ในตัวว่ะ เอ็ม หนึ่ง เพื่อนด้วยเรื่องของเรื่องนี้อ่ะ
จูนจูนผมขึ้นตลาดแป๊บนึง
อะไรนะ
ผมว่าขึ้นตลาดแป๊บนึงแป๊บนึง
อ่าอ่า
เอออยู่ไหนมาบอกนะ
เนี่ยมดเขาครบพี่หน่อยตะเล็งตามชื่อพี่เลย
กระลาดขึ้นได้ป่ะ
ผมทนายผมทนาย
เฮ้ยส้มว่ะส้มว่ะ
ตรงไหนส้มพี่
บนบนเขาเนี่ยส้ม
มันยิงผม
ตายแล้วมีนะเก้าเก้า
พี่ตรงนี้ พี่ตรงผมมันหิน
กระลาดขึ้นได้ป่ะกระลาด
เอบีตกเอบีตก
ไหนวะมันอยู่ตรงไหน
ไว้ให้ผมเลย
บนหินชุดตกกับ
ใครอยู่บนเขาส่งชาร์จเก็บก่อนเอ้ยใครอยู่บนเขาเก็บ
สามปีเหรอ
เฮดบีชุดชุดเต็ม
เดี๋ยวเดี๋ยวผมลงมาใหม่พี่
มันมาสองตัว
เต็มว่ะ
สองตัว
แดงมาเลยเอ้ย โปรเทคมาเลยว่ะพี่
ไอ้ประธานเก
เดี๋ยวใครไปเก็บโซนบ้านแดง
ย์ ตรงบังเกอร์บนหินบังเกอร์บนหินสองตัวบังเกอร์บนหินสองตัว ตอนนึงเจ็บ
เห็นแล้วเห็นแล้ว
เจ็บแล้ว พี่ยิงมาจะผมลงมาชาร์จเอง
เฮ้ยของพี่ส้มว่ะ
ใครบินบินบินคอยครบผมด้วยนะ วินวินวิน วินวินวิน
แตกมั้งน่ะ
วินวิน
โอ้โหโคตรเลย
คอยคบพี่ด้วยนะ
เทพผมดูตัวเอง
เฮ้ยยิงให้หน่อยยิงให้หน่อย
ตรงไหน
ซ้ายพี่ซ้ายพี่ตรงตรงหินน่ะตรงศพ AW อ่ะ
โอเคพี่เดี๋ยวอ้อม
ไม่เห็นไม่เห็นนะไม่เห็นว่า
แม่งแม็ก AW หายว่ะพี่
คนมันเก็บ AW ไปแล้วมั้งเนี่ย
เห็นแล้วไม่เห็นอยู่อยู่อยู่ มันไกลมันอยู่ในป่าผมมองไม่เห็น
เฮ้ยหายไปไหนกันหมดวะ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมกำลังลงไปนะที่ของเต็ม
เนี่ยพี่เจผมอ้อมอยู่อ่ะ
เออเออมันอยู่ข้างหน้าเองอ่ะมันอยู่ข้างหน้าเองอ่ะระวัง
โอ้โหสวยละ ผมนี่ถอยเลย
ตาย
เออสวยสวยสวย
เขาอยู่หลังนี่
บนเขาบนเขาเกิดอีก
ผมยิงผมยิงแตก
อยู่หลังเลย
ยิงแตกผมยิงฟันนี่อ่ะ
เฮ้ยส้มอะไรวะ
เฮ้ยบนเขาเกิด
กระหลาดส้มไรอ่ะกระหลาดส้มไร
ดูผีดิดูผีดิ
ผีเปล่าเห็นมันร้องเนี่ย
ว่าของผมเกิด
เห็นไหมพี่เห็นไหม
เฮ้ยหลังหลังหลัง
หินข้างหน้า เฮ้ยพี่โดนเอฟพียิงไอ้เหี้ยเฮ้ย
ใช่เหรอ
วันของผมเกิดเปล่าวันของผมเกิด
มดมดตีผมทีมด
เดี๋ยวค่อยตีเพื่อนตอนนี้ไม่ใช่เวลา